วาเลนไทน์นี้หวานมาก
เอ
ที่ผ่าน
อ๋อ
อ
มา
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการระดับประเทศ
ก็ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วปกติพี่แบร์เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้เขาเก็บได้ดีมากก็รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะว่า
อืม เออ
เขาขึ้นบิลบอร์ด
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะพี่
ค่ะ ก็แบบ
ตื่นเต้นช็อก
ตอนแรกอะค่ะหนูถ่ายละครอยู่แล้วทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดบิลบอร์ดหนูก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอะค่ะ
เออเออ
แล้วก็ตอนที่เขาเปิดรูปให้ดูคือหนูนึกว่าล้อเล่น
อ่า
เออ
แต่ว่าก็เรื่องจริงค่ะ
พอ เออพอไปเห็นด้วยตัวเองมันยังไงคะ
เออ
ได้เห็นได้ไปตะเวนดูไหม
ไม่
ได้ไปดูด้วยไหม
วันนั้นเลิกกองดึกค่ะแล้วก็เหมือนว่ามันเริ่มหายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่าให้คนถ่ายรูปให้ทุกอันมาเก็บไว้
อืม
คุยกับพี่ณเดชน์ยังไงบ้างคะถามเขาว่ายังไงบ้างคะ
ได้ถามเขาไหมเขาแอบทำยังไง
ก็ถามเขาว่า ทำไมถึงบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เขาอยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออหลายคนแซวว่าพี่แบร์เขาคลั่งรักเรามาก
เออ
ที่สุด
ยกตำแหน่งเป็นคนคลั่งรัก
ปกติ Valentine's Day หนูจะเป็นคนทำเซอร์ไพรส์นู่นนี่
อืม
เออ
นั่นนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่ให้พี่ณเดชน์จัดการเลยเพราะว่าถ่ายละครค่ะไม่หนูไม่ได้
อืม อ่า
ลืมแล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาก็เลยแบบว่ารวบยอดที่ไม่ได้
เออ
plan อะไรมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
บิ๊กบึ้มแบบว่าขึ้นบิลบอร์ดเลย
เราได้ลุ้นไว้ไหมว่าปีนี้เขาจะทำอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีสะกิดหรือมีสะกิดใจสักนิดไหมว่าเขาจะทำอะไรให้เราไหม
อะไรนะคะ ไม่คิดเลยค่ะ unexpected สุดๆเลยว่า
อืมอืม
จะ อลังการขนาดนั้น
เออพอคนเขา
จริงๆก่อนหน้านี้เรามีวางแผนไหมว่าจะไปวาเลนไทน์ที่ไหนกันทั้งคู่
จริงๆจริงๆแล้วอะค่ะเราแบบก็ไปแบบไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วหนูก็นึกว่าจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
เออพอคนเห็นว่าวาเลนไทน์คือบิลบอร์ดไปแล้วเขาว่างคิดแล้วว่าถ้า
จะต้อง
อีเวนต์ใหญ่กว่านี้มันจะต้อ้งเวอร์กว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ ย ไม่รู้แต่ว่าก็ หนูว่าปกติพี่เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำอะไรใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อืม
เออเออ
มันก็ like unexpected สุดๆเลยอะค่ะ
เออ
อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้มั้งคะ
แล้วพอเรา
เหมือนคนก็บอกว่าณเดชน์ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศอยู่ยากเพราะว่าเล่นใหญ่มาก
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในวันนั้นเพื่อนทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอยู่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เออ
เราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอไปเจอพี่ณเดชน์หลังจากที่เห็นบิลบอร์ดอะไรทั้งหมดพูดกับเขาว่ายังไงบ้างอะขอบคุณ
ก็ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวย
วันวาเลนไทน์วันนั้นเรามี moment อื่นกันอีกไหมญาญ่านอกจากเรื่องมีบอร์ดอันนั้นแล้ว
จริงๆไม่ได้เจอกันค่ะใช่ค่ะก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่าบิลบอร์ดเป็นตัวแทนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ่ายละครกันทั้งคู่
แล้วพอหลังจากนั้นไปเขามีเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเตรียมการยังไงบ้างต้องไปเช่าอะไรยังไงมา
ค่ะก็เหมือนแม่เล่าให้ฟังค่ะเหมือนพี่ณเดชน์คุยกับแม่ไว้ก่อนเลย
ว่า
ตอนแรกเขาจะแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าก็โดนเบรกไป
อ่า
แม่เล่าว่ายังไงบ้าง
ก็เหมือนน่าจะบิลบอร์ดเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าแม่บอกว่าแค่ไม่ต้องเยอะหรอกเสียดายตังค์อะไร
แต่แม่ก็เก็บความลับเก่งเหมือน
ทุกคนเก็บความลับเก่งมากค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทุกคนเก็บความลับได้ขนาด
เออ
อย่างรูปถูกใจไหมคะที่เขาเลือกมา
มันบอกว่ารูป5 ปีที่แล้ว
นี่ค่ะเป็นรูปที่เราถ่ายแบบประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืมอืม
อันนั้นเป็นรูปที่ใครถ่ายที่ณเดชน์ถ่ายหรือใครเป็นคนถ่าย
ถ่ายสตูค่ะถ่าย
เออ
จำนานนานแล้วค่ะรูปนานแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าเป็นชุดที่
อืมอืม
แต่
เราทั้งคู่ชอบด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เป็นรูปที่ถ่ายเล่นนะคะ
อ๋อเออ
อันนั้นคือถ่ายเล่นเหรอยา
โอ้โห
<laughs> ใช่ค่ะ
ย่าค่ะ
มันดู
ป้อม
ทำไมมันจึ้งขนาดนั้น
และ
มาก็
อันนั้นถ่ายเล่น
และญาญ่าอย่างที่เขาบอกว่าณเดชน์เป็นคนคลั่งรักแล้วเขาเป็นคนคลั่งรักอย่างนั้นจริงไหม
เออ
ค่ะ
เออ
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
การปฏิบัติตัวของเขาปฏิบัติตัวของเขากับเราอะหมายความว่าเขาจะแบบค่อนข้างจะอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูว่าเมื่อเหมือนแบบหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ได้มีเวลาแบบ ทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
like lovely มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อือหือ
แสดงว่าหวานขึ้นเรื่อยๆหวานขึ้นทุกวัน
หวานขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่า
เออ
อ่ะ
ก็สม่ำเสมอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะค่ะแค่เขาแบบ
เออ
ออกข้างนอกมากขึ้นแค่นั้น
เออ
อ่ะอย่าง
เอง
หมายถึงว่า
พรุ่งนี้วันเกิดเราจะลุ้นเซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้มบึ้มอีกไหม
เออ
อืม
คะ
ไม่หรอกค่ะหนูว่าปีละครั้งก็พอแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าพี่เนี่ยทำงานค่ะพรุ่งนี้
อืมอืม
ไม่แน่นะ
พรุ่งนี้เขาก็ทำงาน
เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
เออเพราะตอนวาเลนไทน์เขาก็ทำงาน
ไม่น่านะ
เออ
อ่ะไม่หนูไม่รู้ค่ะ
อย่างนี้เป็นโจทย์ยากสำหรับย่าไหมคะถ้าโอกาสพิเศษต่อๆไปเรา
เออ
สำหรับ
จะต้อง
ถ้าเรา
เขา
ขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำต้องทำให้เขาอะไรเงี้ย
ก็หนูคงไม่ขึ้นบิลบอร์ด <laughs> แต่ว่าก็คงต้องคิดอะไร ที่แบบว่าใหญ่พออะไรอย่างเงี้
นิดนึงเนาะเอ
เออเออ
ยค่ะ
อ
เอออะอย่างเมื่อวานก็ไปมีปาร์ตี้กันวัน
อืม
ใช่
ปี
เกิด
ค่ะ
วันเกิดใช่ไหม
เล็กๆอืม
ก็ ย่าเกิด18พี่หมากเกิด19ค่ะก็
ค่ะ
อืม
ทุกๆปีเราก็จะรวมยอดทีเดียวค่ะ
ปี จ้ะ
เออ
อือฮึ
เออ
เออ
มีให้ของขวัญเขาไปด้วยทางพี่หมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลือกให้เป็นอะไรกันคะ
จริงๆ เป็นmusic box ค่ะใช่
อืม
อืม
ค่ะเครื่องเล่นดนตรีแบบว่าของเก่าอะไร
อืมอืมแล้วของเราเองได้รับอะไรบ้างไหมคะวันเกิด
ยังไม่ถึงวันเกิดหนูค่ะ
เออ
อืม
ยังไม่รู้
แต่ว่า
อยากได้อะไรไหมคะปีนี้พูดลอยๆเลยค่ะพูด
อุ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
เออลองพูดลอยๆพรุ่งนี้อาจจะมาเออ
พรุ่งนี้จะมีอีกนะบิลบอร์ด
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำจริง
เพราะอย่างตอนนี้คนก็เลยคาดหวังว่าถ้าจะคุกเข่าขอแต่งงานมันต้องใหญ่กว่านี้
เออมันใหญ่กว่านี้ไง
เออ
หนูเชื่อว่าอาจจะ like ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อื มอืม
แต่ดูเหมือนญาญ่าหวั่นใจแล้วนะ มีความหวั่นใจว่ามันจะต้อง
โอ้ย ไม่รู้ค่ะ
เออ
แล้ววัน
เออ
ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ว่าจะมา
อ่า
ก็เลยแบบไม่รู้ค่ะ
แล้ววันว่าจะเซอร์ไพรส์มาเร็วๆนี้ไหมย่า
หนูว่าไม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่ณเดชน์เขารักจุกอกแล้วนะ
อืม
รักจุก
มันสุดๆแล้วนะ
เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าไม่
ญาญ่ารู้ไหมว่าตอนนี้ญาญ่าเขินมากอ่ะ
<laughs> ค่ะหนูก็หนูจักรแลเปียกเหรอ
รู้สึก
เออ
ทั้งนั้นที่ในนี้หนาวมาก
เออเอออะอย่างเมื่อวานพอมีภาพออกมาหลายๆคนก็แซวว่าคางไหล่เราเป็นของพี่ณเดชน์ไปแล้วเขามักจะเอาคางมาวาง
อื ม
เกยเกย
ค่ะจริงๆเขาดูแมนๆขนาดนั้นแต่จริงๆเขาแบบ
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งใช่ใช่
เออ
พี่อ้อนไหมย่า
ค่ะ ค่ะขี้อ้อน
เจอได้
อ้อน
ค่ะ
เออ
เห็นไหม
อืม
แล้วเวลาถ่ายรูปเขาจะปีท่านี้ตลอดเลยฮะ
อิ่มมั้งคะ
อิ่ม
กินข้าวเยอะเลยต้องพิงนิดนึง
ใจ อ๋อ
เออเป็นท่าประจำไปเนาะของเราเออ
โอเคนะงั้นนะโอเคนะ
อ่ะโอเค
เรื่องอีกเรื่อง
พี่ย่า
ภาคหนังที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นนิดนึงเหมือน
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะถ่ายเขาก็มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนก่อนจะถ่ายเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีออกมา
อ๋อ ค่ะก็ เข้าใจทุกฝ่ายค่ะแต่ว่าก็ สำหรับหนูว่าหนูแบบดีใจมากที่ได้พากย์เรื่องนี้ค่ะ
อ่าที่ไหน
ก็ สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาได้ด้วยดี
แต่เหมือนพอหนังฉายทุกคนก็กลับมาชมว่าแบบเหมาะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากให้เขาได้ลองเปิดใจอะไรยังไง
อืม
ค่ะก็เข้าใจเลยค่ะเพราะว่าแบบเรื่องเสียงหนูก็มันก็เป็นอะไรที่แบบคนก็ติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะแต่ว่า
อืม
การพากย์ครั้งนี้แบบทุ่มเทมากๆแบบหลายวันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่คนดูแล้วชอบ
อืม
รู้สึกไง
อยากให้ไปดูกันเยอะ
เออรู้สึกไงพอมันเปิดตัวแล้วรายได้มันสวนทางกับคำวิจารณ์รายได้มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
ดีใจสิคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเขาคือแบบ
อืม
เจ้าหญิงดิสนีย์ที่เป็น Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใครที่ดูก็จะรู้สึกว่าเข้าถึงได้เพราะว่าวัฒนธรรมมันใกล้เคียงกับบ้านเรามาก
ตอนรับงานเรายากคิดก่อนไหมว่าจะมีดราม่าเพราะมันมีประเด็นดราม่าก่อนนี้มาแล้ว
ๆอุ้ยหนูคิดเยอะมากเลยค่ะก่อนรับอะไรที่เป็นการพากย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดเยอะเพราะแค่การอ่านภาษาไทยเร็วๆหนูยังแบบแทบจะสะดุดอยู่แล้วอะค่ะแต่
เออ
อืม
ว่าก็ อยากเพราะว่า คือเจ้าหญิงแบบ Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ย
มีแอบน้อยใจไหมคะแบบมันยังไม่ได้ฉายเลยแล้วก็
แต่
อุ้ยไม่น้อยใจเลยค่ะหนูก็ตื่นเต้นหนูว่าเครียดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะออก
มาว่ากันก่อน
โอเค
จะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
อืม
โอเคนะ
โอเคไหมขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าพี่อาอินเสิร์ตหน่อยนะลูก
คิดถึงนะคะ